โอเคครับงั้นเราไปข้อต่อไปเลยนะครับข้อที่3นะครับ
ข้อที่3จริงหรือไม่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงความรุนแรงในครอบครัวได้1จริง2ไม่จริง3ไม่แน่ใจค่ะต้องอธิบายได้ด้วย
อืมครับ
จริงหรือไม่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยง
ต้องอธิบายยกตัวอย่างคำตอบของกลุ่มเรามาด้วยนะครับ
ทั้งอธิบายและยกตัวอย่างนะคะตอนนี้หารือกันเลยนะคะเลือกข้อไหนและถ้าอยากอธิบายได้โบนัสก็เตรียมเลยค่ะตัวอย่าง เนาะ
ข้อนี้ตอบถูกได้10คะแนนอธิบายได้30คะแนนนะครับ
นะคะโอกาสทองของเรามาแล้วนะคะ
แล้วคนอธิบายต้องไม่ใช่คนเดิมนะ
ขอเป็นหน้าใหม่เนาะนะคะนักร้องหน้าใหม่นะคะเชิญด้านหน้าได้เลยเตรียมเนาะ
อืม
นะคะ ช่วยกันเราบอกความคิดเห็นของกลุ่มได้ค่ะแล้วเราก็สรุปออกมาส่งตัวแทนออกมา
อืม
อธิบายได้ หมดเวลานะคะนับ1 2 3ยกคำตอบของกลุ่มเรา1 2 3ตอบจริงกันหมดเลยนะคะจริงหมดเลยทุกกลุ่มเลยนะคะ จริงที่ว่าเราสามารถหลีกเลี่ยงความรุนแรงในครอบครัวได้จริงไหมคะอาจารย์
จริงครับ
จริงเนาะใครอยากอธิบายนะคะเชิญเลยค่ะมาเลยค่ะต่อต่อแถวไปด้านนี้เบอร์ 1มาแล้วแพร
อ่ามาแล้วมาแล้วน้องแพรมาคนแรกนะครับ เออ
นะคะ เบอร์2มาเลยค่ะต่อข้างๆแพรได้เลย
เชิญด้านนู้นเลยครับต่อด้านนู้นเลยนะครับ
เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่งนะคะ
โอเคนะครับเชิญ แพรเลยครับ
จริงเพราะอะไรยกตัวอย่างด้วย
ครับ
ค่ะก็ในส่วนของความรุนแรงนะคะ เราหลีกเลี่ยงได้จริงๆค่ะในการที่เราใช้คำพูด พูดด้วยกันดีๆใช้เหตุผลไม่ใช้วาจา ปะทะกันทั้ง
อืม
ที่พูดไปเมื่อกี้ทั้งการ ทำร้ายร่างกายพูด หยาบคาย
อืม
ทั้งพูดส่อเสียดอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็พูดจาด้วยกันดีๆแล้วก็จะลดความรุนแรงในครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างได้ค่ะ
โอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
กลุ่ม 4
สี่ ครับต่อไปครับเป่าครับ
จริงเพราะว่าการหลีกเลี่ยงการทะเลาะกันในครอบครัวนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ
อืม
ก็ถ้าพยายามหลีกเลี่ยงการทะเลาะเรื่องแบบว่าวาจาหรือว่าการพูดคำพูดที่มันรุนแรงกันได้ก็จะดีครับ
อืม โอเคครับเนาะ โดยเฉพาะด้านวาจาใช่ไหมครับในกลุ่มนี้ก็ย้ำเรื่องนี้นะครับกลุ่มที่5นะครับเชิญครับ
จริงค่ะ อย่างแรกเลยมันมีหลายวิธีมากที่จะทำให้เราหลีกเลี่ยงความรุนแรงในครอบครัวได้ก็อย่างเช่นอย่างแรกเลยเราต้องใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนละค่ะแล้วก็
อือหือ
หันหน้ามาคุยกันดีๆค่ะ
อืมโอเคเนาะส่วนสำคัญคือเราเนาะใจเย็นก่อนนะครับเราก็จะไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้นนะครับขอบคุณมากครับแหนมเนืองครับ
ค่ะ
ค่ะแหนมเนืองกลุ่มอะไรคะ
กลุ่ม3เนาะครับ
จริงค่ะ ก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่า ถ้าพูดคุยกันแล้วก็เริ่มมีกลิ่นที่แบบจะทะเลาะกันอะไรประมาณนี้ค่ะก็ หลีกเลี่ยงด้วยการต่างคน ไปแยกย้ายสงบสติอารมณ์ค่ะก็จะ
อืม
พอกลับมาก็จะพูดคุยกันด้วยเหตุผลค่ะ
อืม
ก็จะช่วยให้หลีกเลี่ยงความรุนแรงทางวาจาได้ค่ะ
โอเค
อืม
เนาะเริ่มได้สัญญาณบางอย่างใช่ไหมเริ่มมาคุแล้วนะครับเราก็ไม่อยู่ในบรรยากาศนั้นเนาะค่อยๆถอยออกมาก็จะ
ค่ะ
รู้ตัวหรือรู้เร็วนะครับมากขึ้นเนาะ
ค่ะ
ครับเยี่ยมเลยครับอย่างครับ กลุ่มที่2นะครับต่อไปครับ
จริงครับ
ครับ
วิธีการหลีกเลี่ยงความรุนแรงนะครับก็คือให้เดินห่างออกจาก ตอนที่แม่ทะเลาะกันนะครับ
อืม
รอ ทางอารมณ์ของพ่อแม่ลดลงก่อนแล้วค่อยไปคุยแล้วก็คุยกัน
อืมครับโอเค ขอบคุณมากนะครับเนาะเดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องเชื่อก่อนใช่ไหมว่าหลีกเลี่ยงได้ใช่ไหมครับหลีกเลี่ยงได้เนาะ มีอันนี้โฆษณาเนาะ วันนี้เราเชื่อก่อนนะว่าเราเลี่ยงได้ถ้าใครมาพรุ่งนี้จะได้เรียนว่าเลี่ยงได้ด้วยวิธีไหนนะครับนะก็จะมีอยู่ 4-5 วิธีที่เราจะมาฝึกกันเนาะว่าเราจะเลี่ยงจากการปะทะอารมณ์เนี่ยนะสนามปะทะอารมณ์เนี่ยเราจะเลี่ยงยังไงนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้เนาะนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ให้เชื่อก่อนว่าเราเลี่ยงได้
อ่า
นะไม่ว่าจะเป็นได้กลิ่นใช่ไหมเริ่มเอาละเริ่มมาละนะครับเนาะ
อ่า
แม่เริ่มเดือดละนะครับเนาะ ใช่ไหมแม่เริ่ม
เริ่มมีกลิ่นตุตุ
แม่ไม่อาบน้ำนะครับเนาะโอเคครับงั้นไปข้อต่อไปนะครับข้อที่4นะครับ1นาทีครับ
จริงหรือไม่ว่าเราสามารถป้องกันความรุนแรงในครอบครัวได้ จริงหรือไม่ว่าเราสามารถป้องกันความรุนแรงในครอบครัวได้
เมื่อกี้เลี่ยงใช่ไหมอันนี้ถามว่าป้องกันได้ไหม
ใช่ เมื่อกี้หลีกเลี่ยงอันนี้ป้องกัน
ป้องกันไม่ให้คนในบ้านเดือดได้ไหม
<laughs> เออเป็นไปได้ไหมนะ
เดือด เนาะ
เดือดกับเมืองหรือว่า
เดือดภาษาวัยรุ่น
เดือดปุดปุด
เดือดนี่ภาษาวัยรุ่นนะครับ
นะคะจริงไม่จริงหรือไม่แน่ใจ
เดือดนี่ก็
นะเตรียมคำอธิบายไปด้วยเหมือนเดิมนะคะมีคะแนนพิเศษเนาะ จริงหรือไม่ว่าเราสามารถป้องกันความรุนแรงในครอบครัวได้ เตรียมตัวแทนที่ไม่ซ้ำคนเดิมและคำอธิบายเพื่อรับโบนัสนะคะ หมดเวลา นะคะหมดเวลาแล้วเนาะนะคะเดี๋ยวนับ1 2 3เราชูคำตอบของกลุ่มเรานะคะ1 2 3ชูค่ะ
จริงหมดเลย
5 กลุ่มตอบจริงหมดเลยนะคะเอาลงได้
นะครับแล้วสมาชิกในกลุ่มก็เริ่มมองหน้ากันเนาะถึงตาฉันแล้วสินะ เธอบอกให้ไม่ซ้ำกันนี่นาใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวตัวแทนคนที่เหลือนะครับเราจะมาอธิบายหน่อยว่าจริงยังไงเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ <laughs> เนาะแย่งกันเนาะนะคะเธอเอาก่อนเนาะ
เชิญเลยครับ ป้องกันได้อย่างไรนะครับเราถึงตอบว่าจริงครับ
เวลาแบบว่าพ่อกับแม่จะทะเลาะกันนะคะเราก็คอยห้ามปราม แบบว่ากำลังจะต่อยก็
ครับ อันนี้สมมุติเฉยๆเนาะ
เออเราก็แบบเออใจเย็นๆเราก็คอยเคลียร์เขาว่าเออเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ค่ะ
ครับ โอเคครับนอกจากเราจะป้องกันตัวเองแล้วใช่ไหมเราช่วยได้ด้วยใช่ไหมครับไม่ให้เกิดขึ้นเนาะกลุ่มหนึ่งนะครับ ป้องกันช่วยแยกพ่อแม่ได้ครับนะครับ
ค่ะเวลาทะเลาะกันเงี้ยค่ะถ้าแบบใจเย็นไม่ได้ก็แยกกันอยู่อะค่ะ
อืม
แล้วแบบถ้าใจเย็นลงก็ค่อยกลับมาคุยกันด้วยเหตุผลเงี้ยค่ะ
ครับก็เหมือนตัวเราเองก็จัดการตัวเราใช่ไหมให้ใจเย็นก่อนนะครับแล้วพอใจเย็นก็กลับมาคุยกันครับกลุ่มที่สองนะครับคุณเฟิร์นครับ สี่ เราจะป้องกันความรุนแรงได้อย่างไรครับ
ก็คือต้องค่อยๆคุยกันค่ะไกล่เกลี่ยกันนะคะให้เขาแบบใจเย็นกัน
อืม นะโอเค ครับเนาะ เราป้องกันได้โดยการที่เราเองอ่ะค่อยพูดค่อยจาก่อนใช่ไหมครับสู้ครับ
ได้เพื่อนบอกว่าได้ได้ได้
เราไม่ได้ใช้ความรุนแรงกับเขาใช่ไหมปิดบังคับจิตใจเขานะ
ใช่เนาะ
ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบชี้ไปที่พี่ตั๊กเลยครับชี้ไปครับ นี่ ชี้ไปแบบโกรธโกรธอ่ะโกรธพี่ตั๊กอ่ะ อันนี้สมมติอยู่ในครอบครัวใช่ไหม โกรธกันใช่ไหมเราเวลามีคนโกรธปุ๊บถ้าเราใช้ความรุนแรงเราก็เป็นไงเราก็ชี้กลับไปใช่ไหม ข้างบ้านเชียร์ตีเลยตีเลยวะนะครับเนาะอันนี้คือก็โกรธกันนะใช่ไหม เมื่อกี้เราบอกเราไม่ใช้ความรุนแรงก็คือเราพยายามเลี่ยงใช่ไหมครับเช่นเราพยายามเลี่ยงถอยไปสักก้าวนึงก็ได้ครับโอ้ชี้ทางอื่นนะครับแบบนี้ก็ได้หรือจะชี้ไปทางอื่นก็ได้ครับ เอาชี้ผมนะครับเนาะโอ้ยนะครับกล่าวโทษนะครับเนาะหรือเราไม่ชี้ก็ได้ครับเอามือลงเนี่ยใช่ไหมมันก็จะมีความแตกต่างกัน